สวัสดีพี่น้องป้องกกเรื่องน้องป้องปายค่ะ วันนี้น้องนีน่านะคะ มีกล่องพัสดุกล่องใหญ่เลย ส่งมาหานางค่ะ แกะเสร็จหรือยังคะลูก
ยังค่ะ
โอเค
สวัสดีค่ะ
เรามาลุ้นกันว่าข้างในกล่องคืออะไรคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็พี่เขาส่งมาให้นะคะ เรามาลุ้นกันว่าเป็นของอะไรนะคะ
มีอะไรบ้างเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่ะ เอามีด เอามีดมา แม่ แม่เก็บให้ อ่า นะคะ
อึ๊บ
เปิดเลยค่ะ
ตืดดึด ตืดดึดตืดดึด
โอ้ ว้าว เอามาทางนี้ เอามาทางนี้ไหม โอเค ให้ ให้พี่ๆดูด้วย ว้าว
ว้าว
ออกมาเลยค่ะ
อุ้ย อุ้ยมีจดหมายอะไรมาด้วยค่ะ
อือฮึ
เดี๋ยวเรามาอ่านกัน โอเคค่ะ แม่พรน้องนีน่า ขอมอบให้ด้วยใจจริงๆนะครับ ไม่ได้หวังสิ่งใดตอบแทน ชุดนอนอาจจะใหญ่หน่อย แต่อย่าลืมใส่นะครับ ขอให้มีความสุขในทุกๆวันนะครับ ไว้มีโอกาสเดี๋ยว ขอเป็นเจ้าภาพเลี้ยงข้าว สักมื้อ
สักมื้อ
สักมื้อนะครับ
โอเค ขอบคุณค่ะก่อน
ขอบคุณค่ะ
ว้าว อ่ะ เอามาดูทีนี้มีอะไรบ้างคะ
โอเคค่ะ อันนี้เป็นอันแรกนะคะ
อือฮึ โอเค
ไม่รู้ว่าเป็นของแม่พรหรือน้องนีน่านะคะอู้
อู้ อ่ะ ลองเอาใช้อันนี้ตัดค่ะ
เดี๋ยวลองมาแกะ
ตรงนี้นะคะ อ่า อันนี้คืออะไรเอ่ย
ว้าว ของแม่ค่ะ
ว้าว
เป็นชุดอันนั้น
อือหือ สวยจังเลย
เซ็กซี่ เซ็กซี่มาก
ไหน ไหนแม่ดูคืออะไร
เซ็กซี่มากเลยค่ะ
ไหนดูดูสิ อือหือ
คือชุดเซ็กซี่มากเลยอ่ะ ถ้าใส่มันก็เห็นนมด้วย
ว้าว <laughs> ทำไมรู้ว่ามันเซ็กซี่ล่ะคะลูก
เอา
อือหือ
ชุดต่อไปอู้
อันนี้คือ อันนี้คืออะไรคะ
ชุดสายเดียว
อือหือ
อะฮะ อูฮูอีฮิ
ทำไมพี่เขาซื้อ ทำไมพี่เขาซื้อเป็นน่ะลูก
ซื้อชุดสายเดี่ยวให้แม่ด้วย
อือหือ ไม่ใช่สายเดี่ยวค่ะ เป็นแขนยาวนี่ไง ตรงนี้คือสายไว้เวลาเราตาก
ใช่
นี่เป็นแขนยาวนี่
ใช่
เห็นไหม แขนยาว
นี่ แล้วก็มันจะเซ็กซี่ด้วย
โอเค
นี่นะคะ นี่อันนี้ก็ของแม่อีกแล้ว แล้วก็ใหญ่มากเลยนะคะ
อันนี้คือ
ขอบคุณมากนะคะ
อันนี้เป็นชุดนอนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ อันนี้คือชุดอะไรเนี่ย ชุดกระโปรงใช่ไหม
ไหนคะลูก อันนี้ยังไม่ได้แกะอีก อ่ะ ลองแกะดูสิคะ นี่นี่ตรงนี้ค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูว่ามันเป็นชุดกระโปรงหรือชุดนอนนะคะ ว้าว น่ารักมาก
ไหนมันเป็นยังไงคะ หนูยืน ลองยืนขึ้นสิ ยืนขึ้นค่ะ
นี่
ขยับมาตรงนี้ ขยับมาตรงนี้ ตรงนี้ค่ะ ขยับมาอีก โอเค
นี่ค่ะ น่ารักมากเลย
ไหนขึ้นมาดีๆ
นี่ค่ะ
อือฮึ
น่ารักมากเลยค่ะ
ค่ะ
ชุดต่อไปนะคะ
ว้าว เยอะมาก อ่ะ อะไรอีกคะ
ชุดต่อไปชุดนอนแม่อีกแล้วใหญ่มาก
อือฮึ
อาจจะตัวใหญ่นิดนึงนะคะ นี่ เป็นมิกกี้เมาส์
อ๋อ เป็นมิกกี้เมาส์
ใช่ค่ะ นี่ก็มิกกี้เมาส์นะคะ แต่เป็นเสื้อค่ะ ค่ะ
โห เยอะมาก
โอ้อันนี้คือของแม่อีกแล้ว
อันนี้ก็ยังไม่แกะนะคะ
ใช่ค่ะอันนี้ยังไม่แกะเพราะมันสวยมากเลยอันนี้เวลาหน้าหนาวก็ใส่ได้นะคะ
นี่ยังไม่แกะ เหมือนกันเลย เออถ้างั้นก็ยังไม่แกะก็ได้ลูก
ใช่ค่ะ โอ้นี่ก็ชุดนอนแม่คิตตี้นะคะ
โอ้โห ทำไมเยอะขนาดนี้ ขอบคุณนะคะ อันนี้ก็เป็นคิตตี้เหมือนกัน แต่เป็นชุดนอนค่ะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ล่ะคะลูก อันนี้ก็คิตตี้อีกแล้ว
ใช่ค่ะ เรามาลุ้นกันว่าอันนี้เป็นของใครนะคะ
อือฮึ
เรามาลุ้นกันอันนี้เป็นของใครน่าจะเป็นของ
อ่ะ ไหนเอามาดูสิ
ว้า
อ่ะ หนูหยิบขึ้นมาทีละชิ้น
ว เฮ้ย ของหนู ว้าว ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่ส่งมาให้ค่ะ
ไหนเอามาดูสิคะ เอามาดูก่อน
ว้าว แบล็คพิงค์
แบล็คพิงค์เหรอคะ
ชอบมากเลยค่ะ
อือหือ
ว้าว เดี๋ยวแกะออกมา เดี๋ยวดูว่าเป็นชุดยังไงค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันน้องเป็นชุดยังไง โอ้ย เก็บไว้นี่ก่อนนะคะ อู้น่ารักมากเลยค่ะ
ที่มัดผมเหรอคะ
ใช่ค่ะ เป็นที่มัดผม หรือว่าเราจะเอาสอดไว้ในนี้ก็ได้ค่ะ
อ๋อ โอเค
เก็บไว้ก่อน
อือฮึ
เฮ้ย แล้วก็มี
มีอะไรบ้างคะ
ชุดเพิ่ม
หือ
ก็มี ว้าว น่ารักมากเลยค่ะ
นี่คืออะไรลูก
นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็น เอาไว้ห้อยเล่นนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแมสค่ะ และอันนี้เป็น
รู้ได้อ๋อ แมทฟิ แมทคิตตี้เหรอคะ
แมสค่ะ ใช่ค่ะ แมสคิตตี้แล้วก็จะมีสายห้อย
อ๋อ
My Melody นะคะ นี่ค่ะ
อ๋อ แบบนี้ก็มี
ใช่ค่ะ
น่ารักจังเลย
น่ารักมากเลยค่ะ
อือฮึ
เดี๋ยวเราจะใช้นะคะ เดี๋ยวจะใส่เดินแบบให้ดูค่ะ
อันนี้คือกล่องอะไรสีชมพูกล่องอะไรคะ
เดี๋ยวเรามา มันอันนี้เหรอคะ
อืม
มันคือของเล่นค่ะ แต่ไม่รู้ว่าเล่นยังไงนะคะ เขาไม่เคยเล่นอันนี้มาก่อนเลย อ๋อ อ๋อเล่นอย่างนี้
อ๋อ ค่ะ ๆ เป็นของเล่น บริหารมือใช่ไหมคะ?
กดตรงนี้ค่ะอุ๊ยมันมีกากเพชรนิดนึงด้วย
อือฮึ ค่ะ
เดี๋ยวอันต่อไปค่ะ อันต่อไปก็จะเป็นเสื้อผ้านะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บไว้ในกล่องนี้ดีกว่าค่ะ จะได้จะได้ใหม่ๆเลยนะคะ
อือฮึ
อ่ะฮะ อูฮู เอเฮ อ่ะฮะ
อือฮึ
โอ้ my god อี
สีชมพูเยอะเลย
ยากมาก ใช่ค่ะสีชมพูเยอะ
แสดงว่าพี่เขารู้ว่าแม่ชอบสีชมพู
ใช่ค่ะ ขนาดทาปากบนเวทีแม่ยังทาสีชมพูเลยค่ะ
<chuckles> สวยจังเลย ไหนเสื้อ เสื้อผ้าดูมีกี่ชุดคะ อันนี้ อันนั้นอันนั้นคือชุดหนึ่งใช่ไหม?
นี่ค่ะ ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองแกะกันนะคะ
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างเนี่ย โอ้ จ้า อุ้ยใหญ่มาก น่าจะเป็นของแม่แน่นอน
ไม่ แม่ว่าไม่ใช่ของแม่ เพราะว่า อือ โอ้ เสื้ออะไรทำไมสวยจัง เสื้อเอวลอยเหรอ
อืม
Blackpink เหรอ?
ใช่ค่ะ
ว้าว สวยมากเลย
เฮ้ย เขาชุดมันเก่งว้าว my god
อื้อฮือเป็นกางเกง
พอดี
กางเกงกับเสื้อ
กางเกงสวยมาก
เสื้อเอวลอยไหมเนี่ย?
เอวลอยค่ะ
เสื้อเอวลอยด้วย อย่าให้เปื้อนนะคะลูก
ก็เอ
วางไว้ดีๆ
ค่ะ
โอเค
มาชุดต่อไป วู้ว้าว โอ้ my god สวยมาก เป็นยานยานค่ะ เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะใส่นะคะ
อา โอเค ดูหลาย ๆ ตัว
มีชุดไหนบ้าง
ดูหลายๆ ตัว อือฮึ ป๊าด อีหล่าคือได้ชุดหลายแท้
แม่ก็ได้ชุดเยอะกว่าหนู ว้าว โอ้ my god น่ารักมากเลยตัวนี้
อือฮึ
เป็นชุดยังไงอ่ะ อ๋อ ชุดแบบนี้นะคะ น่ารักมากเลยเป็นคิตตี้นะคะ หนูก็ชอบด้วย อืมชุดต่อไปแดงแรงฤทธิ์เลยค่ะ ว้าว ถ้าเกิดว่าใส่นี่เซ็กซี่เนี่ย
ไหนป้ายดูป้ายสิคะลูกของคิตตี้ อ๋อ ของคิตตี้จริงๆด้วย
อ๋อ รู้แล้วค่ะเขาใส่ไง
หืม
เดี๋ยวจะใส่ให้ดูนะคะ ใส่ของฉันเลย
ขยับมานี่ค่ะ
นี่นะคะ
<coughs> โอเค
จะใส่แบบนี้กัน โชว์ไหล่นะคะ
อ๋อ โชว์ไหล่ก็ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะนี่ค่ะ
อ๋อ โอเค ทำไมเข้าใจซื้อจังเลย
เดี๋ยวถอด
เข้าใจซื้อแบบทรงแบบน่ารักน่ารัก ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
หนูต้องไปอาบน้ำแล้วแหละ อาบน้ำแล้วมาลอง มาลองชุดสวยๆละ
ใช่ค่ะ โอ้ยโอ้ยติดติด
อืมมีอะไรมั่งคะ โอ้ตัวนี้ก็
อู้
ตัวนี้ก็คิตตี้เหรอ
ใช่ค่ะ คิตตี้เยอะมาก
อ
อุ้ยสวยชุดนอนนะคะ
ืม
ว้าว ว้าว สวยมากเลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
โอเค
เดี๋ยว
โอ้โห ได้กี่ชุดเนี่ยหนู <coughs> ไหนลองนับดูซิกี่ชุดคะ
หนึ่ง หนึ่ง สอง
อือฮึ
สาม สี่ ห้า หก เจ็ดค่ะ
เจ็ดตัว โอเค
เดี๋ยวเราจะมานับของแม่บ้างนะคะ
อือฮึ
นี่นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด โอ๊ย เจ็ด แปด เก้า อู้แม่มีเยอะมากเลย
มีเก้าชุดเลยเหรอคะ
ใช่
ทำไมเยอะขนาดนี้ โอ้โห อ่ะ พอละก่อนอื่นขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณมากเลยนะคะเดี๋ยว
พวกเราเปิดดูแล้ว
เดี๋ยวเราจะไปอาบน้ำค่ะ
เดี๋ยวจะอาบน้ำแล้วจะมาลองใส่ค่ะ
โอเคค่ะไปกัน
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ แม่